สวัสดีวันแห่งความสุขนะคะ ทุกๆวันของเราคือวันแห่งความสุข ไม้มงคลต้นนี้คือเศรษฐีพันล้านนะคะ ใบเขาจะงามมาก ใบเขาจะมี ต้นอ่อนอยู่ที่ขอบใบค่ะ แต่วันนี้ที่เรามา ทำคลิปโฟกัสนี่ เศรษฐีพันล้านนี่เป็นตัวประกอบนะคะ วันนี้เราจะยกให้ไม้ต้นนี้เป็นตัวเอก นี่ค่ะ มีลักษณะเหมือนอะไรรู้ไหมคะบางคนบอกเหมือนตีนตะขาบ นะ เหมือนตีนตะขาบ ใบเขาจะขึ้นเป็นระเบียบแบบนี้เลย อันนี้จะเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ตอนเราซื้อมานะ ประเภทแบบคล้ายๆไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ปักดามมันไว้แล้ว แล้วมันก็จะตรงนะคะ วันนี้ต้องตัดหน่อย ตัดเยอะหน่อยแหละ มันมีหลายยอดเหลือเกิน มันมีหลายยอดเหลือเกิน มันแน่นค่ะ มันแน่น เดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำกระถางใหม่ จากถางเดิมที่เราซื้อมาถังละยี่สิบบาทจำไม่ได้ว่าซื้อมาสองถังหรือไงไม่รู้แหละเนี่ยแล้วตัวนี้มันมีเป็นสิบเลยค่ะ มันมีเป็นสิบเลย เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ที่ชำแล้ว ที่ชำไว้แล้วติดแล้วด้วย อันนี้ตัดใหม่เพื่อให้ดูเนี่ยค่ะ ตัดเอาไป ขยายพันธุ์หรือทำให้เป็นต้นใหม่ เราก็จะมีบันไดเศรษฐีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สบายๆในมุมเช็คอินส่วนตัวของเรานะคะ ตรงนี้คือมุมเช็คอินของเรานะคะ อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ เป็นที่รวมของไม้มงคลสารพัดชนิด วันนี้เราจะ นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับบันไดเศรษฐีนะคะ นี่คือกิ่งที่เราตัดมา ตัดจากต้นแม่มา เพราะว่าเขามีเยอะ มันมันแน่นก่อเราก็ตัด ตัดกิ่งมาแบบนี้ค่ะ ตัดมาเลย ต้นเขาจะสวยเป็นเหมือนบันไดจริงๆนะคะ เขาชื่อว่าบันไดเศรษฐีนะคะ นี่คือหนึ่งต้นนะคะ ตัดกิ่งมาแล้วก็เล็มๆข้างล่าง เล็มๆข้างล่างนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำนะคะ อ่า เล็มๆไว้เลยเนี่ยค่ะ เล็มแล้วก็วางไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพราะเขาจะมียางเล็กน้อย เพื่อให้ยางแห้ง นะคะ เล็มเตรียม อันนี้คือการเตรียมกิ่งนะคะ เตรียมเสร็จแล้วเนี่ย เล็มๆข้างล่าง เล็มใบข้างล่างออกนิดนึง เพื่อ เพื่อให้มีที่สำหรับปักชำ แล้วก็วางไว้ให้เขา เอ่อ ยางแห้ง ยางแห้งวางไว้สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วจึงเอาไปใส่ถางปักชำ ตอนเราซื้อมาน่ะ ยี่สิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ มีหนึ่งต้นประมาณเนี้ย ยี่สิบบาท แล้วเขาจะใส่ถางเล็กๆแบบนี้มาให้ ใส่ถางสามนิ้วมาแบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่งต้น ยี่สิบบาทที่เราสั่งซื้อมา สั่งออนไลน์มานะคะ จากแอป Lazada สั่งออนไลน์มาเลยค่ะ ต้นละยี่สิบบาท แล้วเราก็เอามาปลูก ปลูกมาได้ประมาณสัก เอ่อ ห้าหกเดือนน่ะ เขาก็แตกยอด แตก แตก แตกเยอะแยะเลย เนี่ยนะคะ เยอะแยะ แล้วก็เราจึงตัดออกมาขยายพันธุ์ อันนี้มีรุ่น รุ่น รุ่นแรก ที่ ที่มันแตกออกมา สองสาม ยอดแรกอะ แล้วเราตัดไปปักชำไว้แล้ว เราลองปักชำไปแล้ว นี่ค่ะ ไม่กี่เดือนน่ะดูสิเขาก็โผล่ขึ้นมาแตกขึ้นมาอีกเนี่ยเยอะแยะเลย มีแตกกิ่งแตกก้านแตกแขนง อ่า ถ้าเราใส่ถางสวยๆแล้วมันสามารถเป็นไม้ไม้ประดับภายในบ้านไม้ตั้งโต๊ะ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ จาก ยี่สิบ บาท จาก ยี่สิบ บาทกิ่งเดียวนะคะ ตอนสั่งมาเนี่ย ไม่กี่เดือนค่ะ มันเพิ่มมูลค่ากลายเป็นหลายต้น แล้วก็ต้นขนาดเนี้ย สองสามร้อยนะคะ ถ้าไซส์เนี้ย สองสามร้อยบาทเลย ภายในเวลาไม่นาน เขาก็จะแตกขึ้น แล้วเขาปลูกง่ายค่ะ ปักชำก็เป็นแล้วนะ แล้วเอามาสามารถเอามาใส่กระถางนี่อีกถางหนึ่งนี่คือรุ่นแรก แตกกิ่งเห็นไหมคะ เขาก็จะแตกกิ่งนี่จากกิ่งปักชำ กิ่งปักชำแรก เขาก็แตกขึ้นมาเป็นบันไดเศรษฐีสมชื่อเขาเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ พอเห็นเขาค่อยๆแตก เราก็รู้สึกเพลิดเพลินในการดูนะคะ ใส่ดินครั้งแรกเนี่ยต้องใส่พูนๆหน่อย พอสักพักหนึ่งมันจะแน่น มันจะยุบตัวลง อย่างถางเนี่ยทีแรกก็ใส่ไว้เต็มนะคะ นี่มันก็ยุบไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเติมดินใหม่ อ่า ถางนี้ละก็หลายเดือนอยู่นะเนี่ยกว่ากว่าจะโตขนาดนี้ แต่มันสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะบันไดเศรษฐีนะคะ แล้วเรายังมีไม้ยี่สิบบาทอีกต้นไหนอ่ะ อ่า นี่ค่ะ พลูฉลุค่ะ ถ้ามาเป็นถางอ่ะ มาใส่กระถางมาถางประมาณสามนิ้ว ก็จะยี่สิบบาท แต่มีอีกวิธีหนึ่งสั่งมาเป็นกิ่งค่ะ เราเคยสั่งมาเป็นกิ่ง มาแบบนี้ค่ะ เป็นกิ่งแบบนี้เลย หนึ่งกิ่งเนี่ย สิบบาท สิบบาทเองค่ะ มาเป็นกิ่งเลยค่ะ มีรากมานิดหน่อย แบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเอามาใส่กระถาง พอใส่ถางแล้วเนี่ย มันก็จะมีมูลค่าทันทีอะ อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ถาง อ่า ถางนี้ ถางนี้ก็เขาก็จะโตขึ้นแล้วก็แตกเนี่ยค่ะ เริ่มแตกใบละ เนี่ยค่ะ แตกใบใหม่ละ แตกใบใหม่ก็จะม้วนม้วนม้วนขึ้นมาแบบนี้ พอแตกมากๆ นานๆไป ยิ่งโตยิ่งมีมูลค่านะ เราก็เอามาใส่ถางใหญ่ นี่ค่ะ ถางใหญ่แบบนี้ นี่ ถางนี้นี่ สามสี่ร้อยนะ ไซส์เนี้ย นะ ภายในเวลาไม่กี่เดือนจาก สิบบาท เห็นไหมคะ กระถางเนี่ยซื้อมารู้สึกจะ สิบเก้า บาทนะคะ อันนี้เป็นถางแบบ เอ่อ คือพอใส่กระถางแล้วมันดู มันดูมีมูลค่าขึ้นมาทันทีอะค่ะ ดูสวยดูดี นี่ค่ะ จาก สิบ บาท กิ่งละ สิบ บาทนะคะ ใครสนใจจะเลี้ยงไม้มงคลราคาถูก ได้ความสุข ได้ความเพลิดเพลิน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครไม่อยากกดลิงก์ เพราะว่าบางทีมันกลัวลิงก์ปลอมนู่นนี่นั่นเนาะ ทักข้อความมาค่ะ สั่งมาว่าจะเอาอะไรบ้าง เดี๋ยวจะสั่งให้ส่งมาเก็บปลายทางค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ อากาศสดชื่นดี บรรยากาศดี เราก็จะมานั่งอยู่ที่มุมไม้มงคลของเราเป็นจุดเช็คอินตรงนี้อยู่เสมอเป็นประจำ วันนี้จะให้ติดตามผลจะรายงานผลการปักชำ บันไดเศรษฐีนะคะ อ่า นี่ นี่ นี่คือต้นบันไดเศรษฐี บันไดเศรษฐีที่ปักชำไว้แล้วประมาณ เอ่อ สักเดือนหนึ่งได้แล้ว นี่เขาติดแล้วเรียบร้อย เรา เอ่อ ใส่กระถางแบบนี้ แล้วแต่ท่านจะเลือกเลยกระถางที่สวยๆที่ชอบเนี่ย ตั้งโต๊ะได้นะคะ เขาจะเป็นไม้มงคล ตั้งโต๊ะทำงาน อ่า โต๊ะอาหาร หรือว่าหน้าร้านค้าร้านธุรกิจใดๆก็ตามนะคะ มันก็จะเป็นไม้มงคล ต้นเขาจะสวยนะคะ ขึ้นเป็นบันไดเหมือนบันไดเศรษฐี อันนี้เมื่อครั้งที่แล้วอะ เมื่อคลิปที่แล้ว เราได้ตัดต้นบันไดเศรษฐีมาปักชำ นี่ค่ะ ผลการปักชำ เนี่ยค่ะ ปักชำแล้ว นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ ถ้าหนึ่งสัปดาห์แล้วใบเขายังเขียวสด แปลว่าติดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถังปักชำแค่นี้เอง ติดแล้วเนี่ย เราสามารถปักปักปักเข้าไว้ก่อน นะ ปักเข้าไว้ก่อน ถ้าเขาติดราก ติดคือมีรากแล้วเนี่ย เราค่อยแยกออกไปใส่ถัง ใส่ต้นละถังเนี่ย แยกออกไปแบบนี้ค่ะ ถ้าติดแล้วเราก็แยกออกไปใส่ถางเพื่อตั้งโต๊ะ แต่ตอนนี้เรากำลัง เขาเรียกกำลังเลี้ยง กำลังบ่ม ดูนะคะ ที่ตัดมาครั้งที่แล้วอะ ปักชำอะ เป็นทุกต้นค่ะ เป็นหมดเลยค่ะ ที่อันนี้ อันนี้เห็นไหมสังเกตดู ครั้งแรกเนี่ยเขาจะเฉาหน่อยนึง ใบจะร่วง ใบ ถ้าเขาไม่ไหวอะ คือสู้ไม่ไหวเขาจะสลัดใบ สลัดใบ คือแบบลูกเยอะไปเหมือนอาหารไม่พอเนี่ย เขาสลัดใบแล้วใบก็จะร่วง แต่ไม่ตายนะ เขาแค่สลัดใบเพื่อ เพื่อลดการคายน้ำ แล้วเขาก็โตต่อ อันนี้คือติดแล้วค่ะ หยุดสลัดใบแล้วเนี่ย นี่ขนาดเหลืองและเขียยังไม่ร่วงเลย แปลว่าอยู่ตัวแล้ว แข็งตัวแล้ว นี่ก็รอแค่ว่าให้เขาแข็งแรงอีกหน่อย เติบโตอีกนิดนึงแล้วเราก็แยกออกไปใส่ถัง นี่ค่ะ ปักชำไว้แล้วเป็นหมดเลยค่ะ เพาะ เพาะพันธุ์ง่ายมากเลยอ่ะ แค่ตัดยอดมา ทิ้งพักไว้ให้แห้ง แล้วก็เอามาปักชำ นี่นะคะ อันนี้ก็ ต้นนี้ก็ใส่ ใส่ถางไว้สำหรับตั้งโต๊ะ อันนี้จะใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยพอใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ถางเลย ถัง เลือกมาจะเอาถังแบบไหนนะคะ ใส่แล้วก็อันนี้ตั้งโต๊ะได้แล้ว เนี่ยค่ะ ตั้งโต๊ะได้แล้ว สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้เลย อยู่หน้าร้านหน้าบ้านอยู่ในบ้านในโต๊ะรับแขกตรงไหนก็ตาม เราประดับเขาด้วยหมดต้นไม้สดอ่ะ ดีกว่าใช้ต้นไม้แห้งต้นไม้ปลอมนะคะ เห็นเคยเข้าไปในร้านอาหารร้านคาเฟ่บางอย่าง ใช้ต้นไม้ปลอม มันดูสวยแต่มันฉาบฉวยนะคะ มันไม่มีความสดชื่น ไม่มีชีวิตค่ะ แล้วมันก็ไม่โต มันก็อยู่แค่นั้น แต่ถ้าเราใช้ต้นไม้สดและเป็นไม้มงคล มันจะค่อยๆโตด้วย เหมือนกิจการของเราอ่ะก็จะเติบโต มีชีวิตชีวาค่ะ ใครเข้ามาเนี่ยมันความรู้สึกอะ ฟีลลิ่งเนี่ยต่างกันเลยนะคะ ระหว่าง เอ่อ ใช้ต้นไม้สดกับต้นไม้ปลอมอะค่ะ ถ้าเราใช้ต้นไม้ปลอมอะ เราก็จะเจอแต่อะไรที่มันปลอมๆเนาะ <laughs> อันนี้ถือ ถือเคล็ดนิดนึง และสรุปว่า บันไดเศรษฐีที่เราปักชำสำเร็จแล้ว ผ่านไปหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ต้นนี้ ต้นนี้คือต้นเล็กสุดละ เพราะว่าถางเรามันเล็กนะคะ ก็เอาต้นเล็กสุดมาใส่ถางแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไปตั้งโต๊ะข้างในบ้านได้ เขาไม่ต้องการแดดมากนะคะ นานๆก็ออกมาให้เขารับแดดสักอาทิตย์ละครั้ง แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ต้นอย่างนี้ ราคาถ้า ถ้าตั้งขายตามร้านต้นไม้เนี่ย ประมาณ เอ่อ แปดสิบบาท ร้อยบาทนะคะ ต้นขนาดเนี้ยเล็กๆแค่เนี้ยนะ แปดสิบหรือร้อยบาท ซึ่งต้นทุนจริงๆแล้ว ยี่สิบบาทค่ะ แต่อันเนี้ยมันไม่รู้ต้นทุนบาทเดียวหรือเปล่า เพราะว่า ยี่สิบบาทแรกที่ซื้อมาแล้วมันแตก แตก แตก แล้วก็ตัด ตัด ตัดได้ตั้งหลายยอดเนี่ย ตอนเนี้ยตกยอดละบาทได้แล้วมั้งนะคะ อันนี้คือความเพลิดเพลิน ซึ่งถ้าใครจะทำให้เป็นอาชีพเนี่ย มันก็จะเป็นกำไรมากเลย ต้นทุนต่ำค่ะ กำไรตรงได้ความสุขเนี่ย เริ่มต้นคือได้ความสุข ได้ความสดชื่น ได้อารมณ์จิตใจที่ดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ หลังจากเช็คอินกินกาแฟที่มุมเช็คอินของเราที่บ้านนี้ ที่หน้าน้ำตกส่วนตัวนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวพัสดุ นี่เราสั่งมาเพิ่งมาส่งนะคะเนี่ย สั่งต้นไม้ออนไลน์มา ดูสิว่า อ่า ต้องแกะเลย แกะกันตอนนี้ดูว่าสภาพมันจะเป็นยังไง สั่งมานะคะ จริงๆเราสั่งมาหลายรอบแล้วแหละ ร้านเนี้ยไม้มงคลเรานี่เยอะแยะเลยมาจากร้านนี้ทั้งนั้นเลย เพราะว่าราคาถูกนะคะ อ่า หมาข้างบ้านก็เห่า ก็ไม่เป็นไรเรื่องของหมามัน นี่ค่ะ โอ้โห ต้นอะไรมั่งเนี่ย ห่อมาแบบนี้ นี่มีดำๆอยู่สองห่อ เดี๋ยวต้องแกะดูว่าข้างในจะเป็นอะไร นี่อีก อ่า ขาวๆสองห่อ ห่อมาอย่างนี้ ห่อมาอย่างนี้ ดูซิข้างในจะเสียหายไหม นี่คือไม้มงคลนะคะ อันเนี้ย นี่คือกระถางนะคะ ส่งมาเป็นถางแล้วก็เอากระดาษห่อมา หุ้มมาไม่ให้ใบ ต้นอะไรเอ่ย แกะหน่อย แกะหน่อย อ่าลุ้น อื้อหือ อ่า ออกมาแล้ว โอ้โห ต้นดูจะแบบ อ่ากระปอกกระแปกหน่อยนะคะเนี่ย อันนี้คือ กุมารทอง อ่า เป็นต้นไม้มงคลนะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์ค่ะ อ่า เดี๋ยวเอาเอาพลาสติกออกให้หมดก่อน พอเข้ามาเนี่ยมาเป็นถางแบบเนี้ย ถางหนึ่งรู้สึกจะสามสิบบาทนะคะ เราต้องเอามาชุบน้ำ แล้วก็พักฟื้นเขาก่อนนะคะ แล้วถึงจะ เอ่อ เอาไปปลูกลงกระถางใหม่ได้ เนี่ยค่ะ ต้องเอาออกจาก พลาสติกก่อน เขาจะแบบแห้งๆมาเลยนะคะเนี่ย กระถางเนี่ยเบามากเลย เบามากเลย แต่ว่าน้องเขาก็ยัง ยังดีอยู่นะคะเนี่ย ยังอยู่ในอาการที่ใช้ได้ ใช้ได้ ไซส์ขนาดนี้ ถางสี่นิ้วค่ะ ก็ถือว่ามีความสดใช้ได้อยู่ ถางจะเบา เพราะว่าเขาไม่ได้รดน้ำมา เนื่องจากว่ามันจะได้ไม่หนักไงคะ เพราะส่งพัสดุเนาะ เขาคิดราคาตามน้ำหนัก อ่า ต้นที่หนึ่งผ่านนะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์ อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นอะไร ต้นอะไร แกะ โอ้โห นี่แกะกันสดๆ รีวิวกันจริงๆ อ้าวโห อันนี้คือโฮย่า โฮย่าใบหัวใจ อันนี้ถางละสามสิบบาท เออ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ยี่สิบห้าบาท มาเป็นถางแบบนี้เลย อ่า เอาพลาสติกออกก่อน อุ้ย ก็ได้หลายใบอยู่นะ ไอ้ที่ ที่ประกาศขายอะ บอกว่ามีสองสามใบ โอ้ มีรากมาด้วย เดี๋ยว อันนี้ราก รากอะไรไม่รู้นะ ตัดออกก่อน เนี่ยค่ะ โฮย่าค่ะ โฮย่าใบหัวใจเป็นใบด่าง เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าใบด่างในนะคะ มาในสภาพดีเรียบร้อยค่ะ เนี่ย รวมแล้วมีหกใบ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบค่ะ ห้าใบ ห้าใบ ยี่สิบห้าบาท ส่วนมากเนี่ยเขาจะใส่แบบ เอ่อ ถางละใบนะคะ ถางละใบประมาณ สามสิบ บาท แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อะ ใบเดียวไม่พอ เราเป็นคนมีหลายใจค่ะ เลย เลยเอาแบบนี้มาเลย แล้วเนี่ยเขาก็จะเติบโตได้นะคะ นี่คือใบที่งอกใหม่แล้วเขาก็จะโตขึ้น อ่ะ แล้วเขาจะมี มีกิ่งมาด้วย มีกิ่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะแตกใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้น อ่า อ่า ถางที่สองผ่านนะคะ โฮย่าใบหัวใจ เป็น เป็นแบบพันด่างในค่ะ ใบด่าง ใบเหลือง ใบด่าง อันนี้ อันนี้ก็น่าจะโฮย่าเหมือนกัน อ่า ดูซิสภาพจะเป็นยังไง น้องจะเรียบร้อยปลอดภัยไหม อ่า เหมือนกันค่ะ โฮย่าใบหัวใจ อันนี้ต้นละยี่สิบห้าบาท นี่ เอาถางออกก่อน เขาก็ห่อพลาสติกมาแบบนี้ นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ผ่านค่ะ อ่า อันนี้กี่ใบเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใบ ใบนี้อาจจะชราแล้วเหลืองหน่อย มีกิ่งมาด้วย กิ่งจะโตขึ้นได้อีกค่ะ โฮย่าใบหัวใจพันด่างในค่ะ อ่า ต้นต่อไป ต้นต่อไป ต้นอะไรเนี่ย คนสั่งก็จำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรมาบ้าง อ่า ดูซิ อันนี้รู้สึกจะห่อแบบแข็งหน่อยนะคะ กระดาษที่ห่อข้างนอกเนี่ยจะเป็นกระดาษแข็ง ข้างในคืออะไร โอ้โห นี่ น้องเขาสวยงามเลยค่ะ สีสันสดใส ไม่เฉาไม่เหี่ยวเลย โอ้โห น้องมาแข็งแรงมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ Super Red คือมันใบจะสีแดงอะค่ะ แดงเลยค่ะ เป็นไม้มงคลอีกเช่นกัน เนี่ยราคาแพงนะ ถ้ามันต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่จะแพงมากหลายร้อยเลยแหละ แต่เราอะชอบเลี้ยงค่ะ ชอบเลี้ยงเขา แล้วดูเขาเติบโตเลยสั่งต้นเล็กมา ใส่กระถางสี่นิ้ว ต้นนี้รู้สึกจะสามสิบบาท เห็นไหมคะ โอ้ ใบยังสดสวยนะ กำลังแตกใบใหม่ด้วยค่ะ ดูค่ะ กำลังแตกใบใหม่ด้วย นี่ค่ะ อ่า กำลังมีใบใหม่ด้วย เนี่ยแค่เราเปลี่ยนถางอะ ใส่ถาง เดี๋ยวเอาถางมาเปลี่ยน เปลี่ยนถางแล้วนะมันจะดูดีมีราคาหลักร้อยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม้มงคลราคาหลักสิบ เห็นไหมคะ ซื้อมาเนี่ยราคาหลักสิบ นี่สั่งมาสี่ต้น รอบนี้สั่งมาสี่ต้น คือจะไม่สั่งเยอะ สั่งมาประมาณนี้ เพราะถ้าสั่งเยอะอ่ะ เขาจะใส่ ใส่กล่องมาแล้วเราก็กลัว กลัวไปเองนะคะ ว่ามันจะทับทับถมถมกันแล้ว น้องเขาจะแออัดสะบักสะบอมกว่าจะมาถึงเรา ก็สั่งแค่นี้แหละเข้ามารวมแล้วก็คือ โดยรวมคือมาดีค่ะ สดใสดี เนี่ย สดใสแข็งแรง คุ้มค่าเลยค่ะ เนี่ย ยี่สิบห้าบาท โฮย่าใบด่าง ด่างในนะคะ ยี่สิบห้าบาท โอ้โห ได้ตั้งหลายใบ แทนที่จะไปซื้อไอ้แบบถ้วยที่ถ้วยเรามีใบเดียวอ่ะ โอ้ย อันนี้ อันนี้เนี่ยชอบมากเลยเนี่ย Super Red แดงจรัสจัดจ้าจริงๆเลยนะคะ เลี้ยงแป๊บเดียวเนี่ย พอโตขึ้นเนี่ย ราคาจะหลายร้อยทันทีเลย อ่า ส่วนอันนี้กุมารทองเรียกทรัพย์นี่ก็ยังดีอยู่สภาพยังสดใสใช้ได้ ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้คือความสุขเล็กน้อยที่ใช้เงินไม่กี่บาทนะคะ มีเงินหลักสิบหลักร้อยอ่ะก็ซื้อมา แล้วเราเอามาใส่ถาง เดี๋ยวเปลี่ยนถางใหม่ แล้วก็ดูเขาเติบโต เราจะเอาตั้งไว้โต๊ะ โต๊ะที่บ้าน โต๊ะหน้าบ้าน หน้าออฟฟิศ หน้าสำนักงานให้เป็นไม้มงคล และให้ความสุขความชื่นชมกับเรา หรือจะเอามาเพิ่มมูลค่า เปลี่ยนถางใหม่แล้วขายเนี่ยอัพราคาขึ้น เอ่อ สิบเท่าเลยนะคะ ภายในเวลาแค่ไม่กี่วันน่ะ พอเราเปลี่ยนถางแล้วเขาติดตัวเนี่ย เขาก็จะตั้งขายได้เลย มีราคาเลยทันที ถึงมันจะยังขายไม่ได้ทันที เขาก็จะค่อยๆโตขึ้น โตขึ้น ยิ่งโตยิ่งราคาแพงค่ะ เหมือนเราเอาเงินใส่ถางไว้ แล้วมันค่อยๆงอกขึ้นงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว นะ ราคานี่จะเพิ่มขึ้น ห้า เท่า สิบ เท่าในเวลาอันรวดเร็วเลยค่ะ สองสาม เดือนเนี่ยขึ้นไป สิบ เท่าแล้วค่ะ อันนี้คือความสุขเล็กๆที่เราหาง่าย หาได้ ทำเป็นงานอดิเรกก็ได้ หรือ เอ่อ อยู่บ้านว่างๆเหงาๆก็ทำได้ค่ะ การได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราพอใจนี่นะคะ ทำให้เราอะสุขภาพจิตดี อารมณ์ดี เมื่อเรามีความสุขอารมณ์ดีเนี่ย ร่างกายจะสั่งหลั่งสารเอนโดรฟินค่ะ เป็นสารแห่งความสุข ยิ่งได้ฟังเสียงน้ำ มีเสียงน้ำด้วย เสียงน้ำนี่ยิ่งทำให้เกิดความผ่อนคลาย พอเรามีความสุข สารร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขซ่อมแซมเซลล์ของเรา เซลล์เราก็จะแข็งแรง เราก็จะสุขภาพดีไม่ป่วยค่ะ เนี่ยอยู่อย่างเนี้ยทั้งปีไม่ต้องกินยาเลยนะคะ อายุไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ กระซิบกระซิบ จะเจ็ดสิบแล้วนะคะ ต้นนี้คือ โฮย่าใบหัวใจนะคะ เป็นพัน พันด่างใน คือเขาจะมีสีเหลืองอยู่ข้างใน ต้นนี้ที่ซื้อมา ซื้อมาเมื่อคลิปที่แล้ว ราคา ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาท เขาเอามาแบบนี้ค่ะ เรากำลังจะเอามาเพิ่มมูลค่า เอามาเพิ่มมูลค่า เนี่ยมีตั้งกี่ใบเนี่ย แปดเก้าใบ เนี่ย ยี่สิบห้า บาทค่ะ มีหน่อมาด้วย แล้วหน่อเนี่ยเขาจะเติบโตต่อไป เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งใหม่นะคะ เราก็แค่เปลี่ยนกระถางค่ะ เอามาเปลี่ยนกระถาง นี่ค่ะ เอามาใส่ถางนี้ นะ ใส่ถางแบบนี้ แล้วเอาไปเป็น เอ่อ ตั้งโต๊ะนะคะ ตั้งโต๊ะ ตั้ง เอ่อ โต๊ะเก็บเงิน โต๊ะทำงาน ตั้งห้องนอนก็ได้ ห้องรับแขกก็ได้นะคะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ จาก ยี่สิบห้า บาท ถางนี่มันมีอยู่แล้ว เมื่อก่อนนี่มันใส่ ใส่โฮย่าที่มีใบเดียว สั่งมาทีแรกเนี่ยมีใบเดียว อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆ มันเป็นแค่ใบไม้นะคะ มันไม่มีราก เดี๋ยวมันก็จะเฉาแล้วก็ตายไป เน่าไป ตอนนี้เราเอามาใหม่ สั่งมาใหม่ ใส่ถางเดิม เอามาหลายๆใบเลยค่ะ สั่งต้นมา มาเป็นต้นเลยค่ะ เนี่ย มันจะมีหน่อนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเป็นต้นใหม่ได้ อันนี้เราก็จะเป็นคนมีหลายใจละค่ะ จากใบเดียวอ่ะ ถ้าใส่ถางอย่างเงี้ยเขาขาย ห้าสิบบาท แต่อันนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ถางเก่านะคะ ยี่สิบห้า บาทมี ห้า ใบ นี่คือการเพิ่มมูลค่านะคะ เห็นไหม ถ้า ถ้า ถ้าเราไปซื้อแบบถางใบเดียวอ่ะ ห้าสิบบาท อันนี้ ยี่สิบห้า บาทมี ห้า ใบนะคะ เนี่ย ซื้อมาแค่เพราะว่าแค่ซื้อมาแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนถางเอาแค่นั้น มันก็เพิ่มมูลค่าแล้วค่ะ มันก็จะดูดีดูแพง ตั้งโต๊ะได้โชว์ได้อวดได้ ใบเขาสวยนะคะเนี่ย สวยแล้วเขาเป็นไม้ฟอกอากาศกลางคืนเขาจะปล่อยออกซิเจนออกมา อ่า อีกต้นหนึ่ง อ่า บางทีเขาเรียกว่ากุมารทองเรียกทรัพย์ บางทีเขาก็เรียกว่าต้นรวยทรัพย์ <coughs> ขอโทษค่ะ อ่า มา มาเนี่ยเขามาเป็นต้นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนี่ค่ะเขามาแบบนี้ เขามาเป็นต้นแบบนี้ สามสิบ บาท สามสิบสี่สิบ บาท ตอนนี้ซื้อเขาลดราคาเหลือ สามสิบ บาท ปกติเขาขาย สี่สิบห้า บาท นี่ค่ะ ต้นรวยทรัพย์ต้นเล็กๆเนี่ย แค่เราเปลี่ยนถาง ถางนี่เราก็สั่งมา เขาเรียกถางมินิมอล มันจะมีแบบที่รูระบายน้ำ แล้วก็จานเก็บน้ำไว้ข้างใต้เสร็จ เราแค่เอามาใส่ถางใหม่นะคะ ใส่ถางใหม่ มันจะดูดีดูแพงขึ้นมาทันทีนะ ตั้งโต๊ะได้โชว์ได้เลย <coughs> นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้คืออโกนิมา อโกนิมา โอ้แดงมากเลยพันธุ์ เขาเรียกอะไรนะ มหาเศรษฐีหรือไงเนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์นะคะ อโกนิมา เนี่ยค่ะ จากถางเดิม มันก็มาเป็นถางเดิมเหมือนกันเนี่ย มาเป็นถางแบบนี้นะ นี่เรายังไม่ได้ใส่ดินนะคะ เราเอาลองวางดูก่อน ว่าโอเคเข้ากันเป๊ะเลยนะ สวยเลย ดูดีขึ้นมาเชียวนะคะ นี่คือ อ่า จากราคา เอ่อ สามสิบ บาท จาก สามสิบ บาท รู้สึกต้นไม้นี่จะ จะ สามสิบ หรือ สามสิบห้า บาทจำไม่ได้แล้ว เพราะซื้อ ซื้อราคาไม่เท่ากัน แล้วแต่เขาจะโปรโมชั่นอะไร แล้วก็ถางเนี่ย ถางมินิมอลเนี่ย ถางเบลล่าเนี่ย สามสิบ บาท ราคาปกติมัน อ่า หกสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า นี่แหละ แล้วก็เราซื้อวันเปเดย์วันที่เขาลดราคา หกจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ส่งฟรีด้วยนะ ซื้อมาเนี่ย สามสิบ บาทถางนะคะ ต้นไม้เนี่ย สามสิบ บาท หกสิบ บาท นี่ราคาเป็นร้อยเลยค่ะ พอมารวมด้วยกันเนี่ย ราคาเป็นร้อย ร้อยห้าสิบ ก็ขายได้นะคะเนี่ย ต้นนี้แพงนะคะ อโกนิมาเนี่ย อ่า เศรษฐีรวยทรัพย์ หรืออะไรแล้วแต่เขาจะเรียกแต่มันคือสายพันธุ์อโกนิมา Super Red สีแดงค่ะ ดูใบเขาสิ แดงสวยสด อ่า แดงฉ่ำสวยสดเลย แล้วก็เราก็แค่รอดูมันเติบโต นี่คือความสุขเล็กๆที่เราสร้างได้ด้วยสองมือเราค่ะ ใช้เงินแค่หลักสิบค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แล้ว แล้วก็นั่งดูเข้าไปเพลินๆไป มีไม้มงคลอีกมากมายนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะทยอยทยอยเอามาให้ชมกันค่ะ